สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้สิพานะครับ มาทำการนะครับ ย้ายเมล็ดพันธุ์ผักสลัดนะครับ ลงฟองน้ำนะครับ เพื่อเพาะต้นกล้าผักสลัดนะครับ ในปลูกต่อไปนะครับ อุปกรณ์ก็มีถาดรองน้ำโฟม มีน้ำนะครับ ขั้นตอนแรกเติมน้ำนะครับ เข้าไปในถาดแล้วก็เฮ็ดให้ฟองน้ำให้มันชุ่มน้ำนะครับ ชุ่มน้ำ เปียกน้ำ อมน้ำหลายๆ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำเมล็ดพันธุ์ผักสลัดนะครับ ที่เราทำการเพาะไว้นะครับ ในกล่องนะครับ มานะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่เพิ่มมาก็คือแหนบนะครับ เพื่อในการคีบเมล็ดพันธุ์ผักสลัดนะครับ เราก็คีบมาจากกล่องนะครับ แล้วก็เอาด้านที่เป็นรากนะครับ สีขาวๆ นะครับ สังเกตง่ายๆ ลงด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้เป็นด้านบนก็จะเป็นเมล็ดมันนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ เสียบไปเรื่อยๆ นะครับ ตามร่องนะครับ จนครบทั้งหมดนะครับ ที่เราทำการเพาะใส่กล่องไว้นะครับ ช่วงนี้เราก็ค่อยๆ ทำนะครับ เพราะว่าบางทีที่เคยเจอก็คือเวลาเราคีบออกมาแล้วรากหลุดนะครับ เมล็ดตัวนั้นนี่ก็บ่สามารถใช้ได้เลยนะครับ งั้นเราก็ยังบ่มีความชำนาญ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครบทุกอันแล้วนะครับ เอานำเมล็ดพันธุ์ผักสลัดลงในฟองน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เติมน้ำนะครับ ให้เต็มเลยนะครับ ให้ฟองน้ำลอยขึ้นมาเลยนะครับ อยู่ข้างบนเลยนะครับ เติมน้ำให้เต็มเลยครับ เต็มถาดที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากเติมน้ำเต็มถาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำถาดตัวนี้นะครับ ไปวางไว้รอนะครับ ให้ต้นกล้าของผักสลัดนะครับ ขึ้นมาในต้นที่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะคัดเลือกลงไปปลูกในกล่องนะครับ กล่องโฟมต่อไปนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการย้ายเมล็ดพันธุ์นะครับ ลงฟองน้ำนะครับ เพื่อทำการเพาะนะครับ ต้นนะครับ ไว้สำหรับปลูกนะครับ ของผักสลัด ก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม